สำหรับเวลาการมาทำงานของครูปฐมวัยนะคะ ก็คือมา ประมาณ 6:30 นะคะ จนถึงไม่เกิน 7:30 ค่ะ เอาแล้ว ค่ะสำหรับบางท่านที่สงสัยนะคะว่าในขณะที่เด็กๆนอนกลางวันเนี่ยคุณครูปฐมวัยเขาทำอะไรนะคะ วันนี้ครูจ๋าก็มีมาบอกนะคะ ในขณะที่เด็กๆนอนกลางวันนะคะ คุณครูก็จะมีงานของตัวเองนะคะ เกี่ยวกับเป็นเอกสารในชั้นเรียนนะคะ อย่างวันนี้นะคะครูจ๋าก็นั่งทำกิจกรรมใบงานที่เด็กๆจะทำในสัปดาห์หน้านะคะ เราก็จะมานั่งทำในเวลาเที่ยงนะคะ หรือว่าเราอาจจะเตรียมงานเป็นพวกแผนการสอนค่ะ และเมื่อถึงเวลา 14:30 น.นะคะ ก็จะเป็นเวลาที่เด็กๆตื่นนอนค่ะ คุณครูก็จะต้องเก็บงานปิดงานทุกอย่างนะคะ แล้วก็ไปเตรียมตัวเด็กๆ เก็บที่นอน มัดผมนะคะ พาเด็กๆล้างหน้าทานของว่างค่ะ เพื่อรอผู้ปกครองมารับในตอนเย็นค่ะ ค่ะวันนี้เราก็จะมารู้จักเอกสารที่สำคัญนะคะ ที่เราใช้ในห้องเรียนนะคะ อันแรกนะคะก็คือบัญชีเรียกชื่อนักเรียนค่ะ ในนี้ก็จะมีติ๊กวันเวลาที่เด็กๆมาโรงเรียนนะคะ ในแต่ละวันนะคะ มีทั้งภาคเช้านะคะ แล้วก็ภาคบ่ายค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น สมุดรายงานประจำตัวนักเรียนนะคะ หรือสมุดพกนั่นเองค่ะ ที่เราจะให้ผู้ปกครองนะคะ เทอมละ1ครั้งนะคะ แล้วก็เป็นประเมินเป็นปีการศึกษานะคะ เมื่อเด็กจบปีการศึกษาค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นสมุด พัฒนาการเด็กปฐมวัยนะคะ ในสมุดนี้นะคะก็จะเป็นข้อมูลนะคะของสมุด พกอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าเรารวมของเด็กทั้งห้องเรียนนะคะ ส่วนบัตรสุขภาพสีเหลืองนะคะ ก็จะเป็นบัตรที่เด็กๆต้องใช้ในทุกเทอมค่ะ ในการตรวจสุขภาพนักเรียนนะคะ ค่ะสำหรับปัญหาที่พบมากในห้องเรียนนะคะ ก็จะเกี่ยวกับเด็กที่ไม่ยอมร่วมกิจกรรม แล้วก็เด็กที่พูดคุยอย่างเงี้ยค่ะ ในขณะที่คุณครูกำลังสอนนะคะ คุณครูก็จะแก้ปัญหาโดยการที่ เรียกน้องคนนั้นนะคะ มาทำกิจกรรมร่วมกับคุณครูหน้าชั้นเรียนนะคะ หรือว่าอาจจะให้คุณครูอีกท่านนึงนั่งประกบน้องนะคะ แล้วก็พาน้องพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่คุณครูกำลังสอนค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่พบเจอในห้องเรียนบ่อยๆ ก็คือเด็กแย่งของเล่นกันค่ะ คุณครูก็จะมีวิธีการก็คือเราจะสร้างข้อตกลงกันค่ะ ก่อนที่จะเล่นนะคะ เมื่อเริ่มเล่นไปถ้าเขาทำผิดกฎกติกา เขาก็จะมานั่งพัก ข้างนอกนะคะ ที่จะไม่ได้เล่นกับเพื่อนๆค่ะ ค่ะส่วนการพูดคุยทำความเข้าใจกับผู้ปกครองนะคะ คุณครูสามารถทำได้หลายรูปแบบนะคะ แบบที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ ก็คือการพูดคุยระหว่างวันในขณะที่ผู้ปกครองมารับเด็กนะคะ เราสามารถพูดคุยบอกพฤติกรรมเด็กๆนะคะ ว่าวันนี้เด็กๆทำอะไรบ้าง ทานข้าวเยอะ ทานข้าวน้อยอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้ผู้ปกครองคลายกังวลนะคะ ในการที่ส่งลูกมาโรงเรียนค่ะ และหากคุณครูนะคะพบเกี่ยวกับเด็กที่มีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์นะคะ เราก็พูดคุยกับผู้ปกครองนะคะ โดยการที่เราอาจจะสอบถามว่าที่บ้านเนี่ยมีพฤติกรรมแบบนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า ที่โรงเรียนน่ะน้องมีพฤติกรรมที่แบบไปทำเพื่อนหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ เราอาจจะสอบถามได้ว่าที่บ้านเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็หาแนวทางแก้ไขไปพร้อมๆกันค่ะ